ผมไอซ์คอมิกเจ้าของเดียวกับ ThxCom ครับ เครื่องนี้จบที่ สองแสนสามหมื่น ครับ สองแสนสามหมื่น บาท บวกนิดๆนะบวกหลักร้อยครับ ไม่เยอะมาก ถ้าถามว่าทำไมต้องใช้ระบบน้ำชุดใหญ่ขนาดนี้ เอาจริงๆแล้วมันยังไม่ใหญ่นะครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดกลางแค่ loop เดียว เดินผ่าน ซี พี ยู แล้วก็มา วี จี เอ หนึ่ง วี จี เอ สอง แล้วก็กลับไปที่หม้อน้ำแล้วก็ลงมาปั๊ม ผมมองว่าเป็นชุดกลางๆ ชุดกลางๆที่ใครๆก็ทำกัน แต่เครื่องทั่วไปอาจจะมีการ์ดจอแค่ใบเดียว แต่ตัวนี้สองใบนะครับ แล้วด้วยสเปคที่มันค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควร มันกำเนิดพลังงานความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเดิน loop น้ำเข้าไป เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเอาไปใช้เกี่ยวกับงานวิจัยนะครับพัฒนาระบบโครงสร้างของมนุษย์นะฮะ biochemical อะไรพวกนั้น มันต้องมีการ render ของ ซี พี ยู กับการ์ดจอเนี่ยวันหนึ่งตก หกถึงแปด ชั่วโมงแบบ real time ไม่หยุดเลย ซี พี ยู กับการ์ดจอจะ full load ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างนาน แล้วเราไม่รู้ว่า nature ของลูกค้าเอาไปทำอะไรขนาดไหน หรือว่าเอาไปอยู่ในห้องแอร์หรือว่าห้องที่เป็นอุณหภูมิปกติ สามสิบ องศา ก็เลยจับชุดน้ำใส่เข้าไป ก็เป็นชุดน้ำกลางๆที่ใครๆก็ทำได้จริงๆนะครับ แล้วก็ใช้สายยาง เพราะว่าการดูแลรักษามันง่าย แล้วก็มันแน่นกว่าท่อ hard tube หรือว่าท่อแข็งนะครับ แล้วก็ผมมองว่ามันดูเรียบร้อยนะ มันดูแบบว่าเป็นงานเป็นงานแบบว่าเน้น performance เน้นใช้งานประมาณนี้ครับ มันก็เลยออกมาเป็นระบบน้ำที่ดูจะใหญ่นิดนึง แต่จริงไม่ใหญ่ครับ ระบบกลางๆ แต่ว่าเน้น performance ที่ผมมองว่าได้ในระดับหนึ่งแล้ว โอเคมากแล้ว เครื่องนี้ใช้เวลาทำอยู่เบ็ดเสร็จนะฮะสามวันครึ่งเกือบเกือบสี่วัน วันแรกเนี่ยประกอบการ์ดจอเข้าบล็อกน้ำนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดความเรียบร้อยของตัวบล็อกกับการ์ดจอ เพราะว่าส่วนนี้สำคัญสุดสำหรับเครื่องชุดนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบล็อก วี จี เอ มันไม่สัมผัสกับทุกชิ้นส่วนบนอุปกรณ์ของการ์ดจอเนี่ย อุณหภูมิจะสูง พลาดขันน็อตแค่ตัวเดียวที่มันแบบไม่ไม่ไม่แน่นไม่สนิทเงี้ย ก็จะทำให้อุณหภูมิมันเปลี่ยนสูงขึ้นมาทันที อีกวันหนึ่งก็ประกอบเข้าทั้งระบบนะครับ ส่วนวันที่สามเนี่ยเป็นการเดิน system ให้ครบ แล้วก็ลอง ลองในที่นี้หมายถึงว่าลองระบบน้ำว่าเดินผ่าน ซี พี ยู วี จี เอ แล้วมีปัญหาไหม ปั๊มรั่วไหม นะครับไล่ฟองอากาศให้ลูกค้า นะฮะแล้วก็ดูว่าเออหม้อน้ำโอเคหรือเปล่าพัดลมสามตัวที่ใส่เข้าไปรอบมันสูงพอที่จะทำให้อุณหภูมิของน้ำมัน drop ลงในขณะที่ full load ได้หรือเปล่าก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะครับแล้วก็ทำไมถึงสามวันครึ่งสี่วันไอ้ครึ่งวันสุดท้ายเนี่ย มันเป็นการลองระบบก็คือเปิดสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงยาวไปเลย เพื่อให้รู้ว่าน้ำมันไม่ซึมแต่เอาจริงแล้วเนี่ยข้อดีของท่อยางคือหัว fitting มันจะแน่นนะครับแล้วมันมันจะรู้สึกอุ่นใจกว่าที่เป็นท่อแข็งด้วยซ้ำนะ นะฮะแล้วก็ผมพยายามเดินให้มันอยู่ในระบบที่สวยงามเรียบร้อยนะครับลูกค้าดูแลตัวเองง่ายด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ไม่หักไม่งอจนเกินไปก็ให้มันอยู่ในทางที่ ไม่โค้งเยอะไม่หักเยอะประมาณนี้ครับ ก็ อยากจะฝากลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบเครื่องธรรมดา ประกอบเครื่องเล็กประกอบเครื่องกลางประกอบเครื่องโหดเครื่องแพงเครื่องถูกหรือจะเดินชุดน้ำปิดชุดน้ำเปิดอยากได้อะไรประมาณไหนก็ บอกเข้ามาได้นะครับทักมาที่ inbox fanpage ได้เลยหรือว่า ไลน์ ไอ ดี เราก็มีเบอร์โทรศัพท์ร้านเราก็มี นะครับได้ทั้งหมดนะครับทั้งสองแฟนเพจทั้ง Commix ที่เป็น ร้านขายคอมพิวเตอร์เป็นหลักจะประกอบเครื่องโหดขนาดไหนบอกได้นะฮะหรือจะเป็น ThxCom มันก็โยงมาที่ Commix อยู่ดีนะครับฝากด้วยนะครับงานเราเน้นความละเอียดในทุกๆจุด นะครับอย่างเครื่องนี้เนี่ยผมก็ทำมีติดปัญหาเล็กๆน้อยๆก็แก้แก้ให้จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จบเราไม่ปล่อยเครื่องนะครับแล้วก็พยายามจะบอกลูกค้าให้เข้าใจเสมอว่าขอเวลานิดนึงอย่างเครื่องนี้สี่วันลูกค้าก็โอเคครับ happy แต่เป็นเครื่องปกติธรรมดาก็วันเดียวก็เสร็จแต่ขอเก็บงานให้ละเอียดนิดนึง นะครับขอบคุณมากนะครับที่ อุดหนุนพวกเราแล้วก็ จะตั้งใจทำเครื่องดีๆเน้นคุณภาพงานละเอียดแบบนี้ไปเรื่อยๆขอบคุณมากครับ